โอ้ยาง ปึ๊ก นี่นี่นี่มันขาดวางงี้เลย อันนี้ แสดงว่าแม็กทนกว่ายางครับพี่น้องแม็กทนกว่ายางครับ วิธีการถอดยางครับ ปกติเขาจะใช้เครื่องถอดยางนะอันนี้เขาเรียกว่าใช้ สกัดกับค้อนนะครับ วิ่งยังไงให้ยางขาดได้ขนาดนี้ โอ้โห เอา เอฟ ซี ครับใครมีวิธีที่จะเอายางออกจากแม็ก ง่ายกว่านี้มีไหมครับ นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนี่เบอร์ยาง สองสามห้าสี่สิบสิบแปดครับพี่น้องโอ้ยางมันแก้มบางจัด สองสามห้าสี่สิบ พี่น้องเอ้ย มันไม่ใช่ง่ายเลยนะ ยิ่งกว่าเอายิ่งกว่ากาวหยอดไว้แล้วจับไว้ให้จับไว้ให้ คนดูก็หนวกหูเสียงดังป๊อกป๊อก ปึ๊บเอาล้วนออกไม่ออกออกไม่ออก ที่มันเหนียวเพราะมันเป็นเส้นลวดครับพี่น้อง ตรงขอบมันเป็นเส้นลวด ตอนแรกก็เอาใช้เครื่องเอาใช้เครื่องตัวนี้แหละกดกดไม่ลงนะครับ มันลุยฟุตลุยฟุตออกไปเลยครับพี่น้อง เอาลองดูสิ อีกทีนึง อ๋อมันมีช่องว่างแล้วนี่ โอ้แม็กเบี้ยวเลยเนี่ย แม็กอ่าออกแล้ว อ่ะดึงออกได้ไงเนี่ยเนาะ แล้วเอาเหล็กกระยางงัดออกดิ เหล็กกระยางงัด โอ้ต้องใช้เครื่องเลยเหรอ เอา ใช้รถเดี๋ยวโหสุดยอดเลยพี่น้อง อย่าใช้ด้วยแบบนี้ครับอันตรายพี่น้อง ผมว่ากว่ายางมันจะขาดได้มันคงวิ่งหลายกิโลนะ อ่าออกง่าย ไอ้มันนี่มันหนีบมันหนีบ แต่ดูแล้วแม็กไม่แตกครับพี่น้องแม็กไม่แตกนะแม็กเบี้ยวเลย แม็กเป็นเป็นเป็นรูปไข่เลย เป็นวงรี อาขอดูหน่อยนะมัน นี่ครับที่ว่ามันมันติดเมื่อกี้ครับพี่น้อง อ่าติดตรงนี้ครับ ขอบนี่ครับ นี่ครับขอบตัวนี้มันจะติดกับแม็ก อันนี้ไหมถ้าเกิดว่ามันมีเนื้อยางมันจะกึบเลย กึบนะ ใส่ราคาขาวๆเลย อันนี้ข้างหลังจะกดยากหน่อยนะครับพี่น้อง เพราะว่าข้างหลังมันติดหนึบ ข้างหน้ามันกดง่าย เพราะข้างหลังมันไม่มีบ่าข้างหน้ามันมีบ่ามันก็หลุดบ่าเลยนิดเดียว อ่าลมออกแล้ว เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นกระทะเหล็กขอบสิบเจ็ดนะครับเป็นกระทะเหล็กขอบสิบเจ็ด หกรูครับ จริงๆอ่ะยางขอบสิบเจ็ดมันถอดยากนะพี่น้องนะบางคนดูว่าเอ๊ะทำไมมันดูง่ายจังมันไม่ง่ายนะครับ ขอบสิบเจ็ดนี่มันถอดยากนะมันหนัก จังหวะที่ยกขึ้นเมื่อกี้นะครับผมมันยกยากจริงๆนะ อ่ะมาดูกันครับว่าคันนี้เขาทำอะไรเอ่ยรถ Ford Ranger นะครับ Ford Ranger พ่นสีดุมล้อให้เรียบร้อย ใส่ล้อแม็กขอบยี่สิบนะครับเป็นยาง Goodyear นะครับสองห้าห้า เอ่อสองหกห้าห้าศูนย์ยี่สิบนะครับ สองหกห้าห้าศูนย์ยี่สิบ ล้อเก่าครับนี่ล้อเก่าครับนี่ล้อเก่า ของเก่าเดิมๆทีมาเป็นตัวนี้ครับ เป็นล้อฟอร์ดรุ่นเก่าครับเป็นฟอร์ดรุ่นนี้ครับ เดิมทีเป็นขอบสิบเจ็ดนะครับสองหกห้า หกห้าสิบเจ็ดวันนี้มา up size เป็น สองหกห้า ห้าศูนย์ ยี่สิบกับ Ford Ranger นะครับ Ford Ranger นะครับ วันเสาร์อาทิตย์เปิดปกติครับใครจะมาก็เข้ามาได้เลยนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยครับ